สวัสดีครับ โพชลิต ผมนายมินธาดามีธรรม ชั้นม ห้าทับสี่เลขที่ สิบสาม วันนี้จะมาอภิปรายเรื่องอินโฟกราฟิกบ่อเกิดของศาสนานะครับ เพื่อนๆรู้หรือเปล่าครับว่าปัจจัยของบ่อเกิดศาสนามีอะไรบ้าง ผมได้สืบค้นมาแล้วครับว่ามีสี่ปัจจัย หนึ่ง ศาสนามาจากความกลัวของมนุษย์นะครับ มนุษย์ในยุคแรกมีความกลัวต่อเหตุการณ์ต่างๆของธรรมชาติ เช่น ภัยพิบัติ สึนามิ แผ่นดินไหว แล้วก็พวกฟ้าผ่า ฝนตก อ่า ฝน ฝนตกหนักเงี้ยครับผม คนในยุคก่อนเลยพยายามหาแบบว่า พยายามหาแรงจูงใจแบบว่าที่ทำให้ตัวเองแบบว่า ไม่กลัวต่อสิ่งนั้นนะครับผมทำแบบทำเหมือนเหมือนหาพยายามแบบเหมือนหาตัวแทนของ ของตัวเองอะครับ เพื่อมามาป้องกันสิ่งที่เรากลัวครับผม
ปัจจัยที่สองนะครับคือศาสนาคือผลของความโง่เขลานะครับ ความคลุมเครืออีกประเภทหนึ่งคือข้อกล่าวหาที่ว่า โดยเหตุของความไม่รู้และความโง่เขลาต่อเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติของมนุษย์ ทำให้พวกเขาคิดว่าเหตุการณ์หรือปรากฏการณ์เหล่านั้นมีความเกี่ยวข้องกับพระเจ้า และต่อมาศาสนาก็ถือกำเนิดภายใต้ความเชื่อ อันนี้
ปัจจัยที่สามนะครับคือศาสนามาจากความเชื่อผิดๆหรือประเพณีที่บิดเบียนของมนุษย์นะครับ นักสังคมวิทยาบางส่วนมีความเชื่อว่าพระเจ้าศาสนาเป็นผลมาจากประเพณีวัฒนธรรมเฉพาะของสังคมในยุคแรกเริ่ม ซึ่งรากฐานของมันมาจากความเชื่อผิดๆหรือการบิดเบียนของมนุษย์ โดยทัศนะนี้เป็นของอีมีล โดเคมในปีพคศหนึ่งแปดห้าแปดถึงหนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด มีความเชื่อว่าเมื่อมนุษย์ยุคแรกสัมผัสได้ถึงความพิเศษที่แปลกประหลาด ความตื่นเต้น ความสะพรึง หรือ อยู่ในสภาวะของคนครึ่งหลับครึ่งตื่น หรือเรียกอีกอย่างว่า ร่างทรง ความหมายของศาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งเหนือธรรมชาติจึง เร้นเข้ามาในความคิดของเขา
ปัจจัยข้อที่สี่นะครับ ศาสนาคือผลจากเศรษฐกิจ สองถึงสาม ทศวรรษก่อนหน้า มีการนำเสนอทฤษฎีที่ว่าศาสนาเกิดมาจากผลของเศรษฐกิจ โดยมีวัตถุนิยมเป็นผู้ยกทฤษฎีนี้ขึ้นมาอภิปรายถึงสาเหตุการถือกำเนิดศาสนา นั่นก็คือกลุ่มมาร์กซิสต์ กล่าวคือ พวกเขามีความเชื่อว่าศาสนาและพระเจ้าคือผลผลิตของเศรษฐกิจ หรือผลผลิตจากบุคคลชั้นสูง โดยเฉพาะกลุ่มนายทุน ผู้ที่มีความมั่งมี เศรษฐี ซึ่งคนที่อยู่ชนชั้นต่ำกว่าไม่รู้ความลับหรือเรื่องนี้แม้แต่น้อย